สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดของสายฟรีทั้งตัวนั่นเองโดยที่วันนี้ผมไม่ได้แต่งสายฟรีโดยแบบทั่วๆไปที่ผมเคยแต่งไม่ว่าจะเป็นชุดสายฟรีจากตู้โกหรือว่าจะเป็นชุดสายฟรีของขั้นนะแต่วันนี้ผมมาสายฟรีทั้งตัวนั่นเองครับโดยที่สายฟรียังไงก็คือชุดเริ่มต้นเลยนั่นเองนะครับที่แบบของมาเริ่มต้นแต่กางเกงสีเหลืองผมมีผมก็เลยใส่เป็นกางเกงสีดำทั้ง4คนเลยนะครับวันนี้ผมไป4คนแล้วก็นัดท่าอะไรเตรียมกันไว้หมดแล้วนะครับว่าจะกดท่าอะไรยังไงท่าทางก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับส่วนชื่อผมก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่แรงแกนอยู่ top ปัจจุบันอยู่ top 3นะครับโอเคครับส่วนวันนี้ผมมาใครกันบ้างเดี๋ยวไปทำความรู้จักกันพร้อมๆกันเลยครับคนแรกครับ
สวัสดีครับ ชื่อขนมปังนะครับ stream อยู่ที่เพจบีซิกนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนิชชี่ครับทำช่องอยู่นิชชี่ FF อยู่ในช่อง YouTube ครับอย่าลืมฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับผมเดทนะฮะมาจาก stream ที่เพจเดทนะฮะก็ฝากกดติดตามด้วยฮะ
เฮ้ย
ครับผมนิชชี่กับลาเดนี่น่าจะเห็นกันบ่อยนะครับส่วนคุณปังก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ยังไงก็ฝากไปกดติดตามทั้ง3ช่องทางการติดตามไปด้วยนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับทุกคน
ไปเลย
ห้องนี้งานดีเหมือน
เฮ้ยมารวมต้องอย่าง
PR ที่นัวเลย
พี่
นี้ดิ ผมลิขิตเย
เย้
สผมลิขิตด้วยนะ
เดโดวมดีเอาเลย
จีบตุมมา จีบตุมบอกผมลิขิต
ตกลงคือผม
เฮ้ยมีคนมาเช็ดอันนี้ใส่ด้วยไม่ได้ละโอ้
เฮ้ย มาท่าหนึ่งครับ 1 2 3
ไป
เดี๋ยวเจอท่าสไลด์คอใส่ก่อน <laughs> สไลด์คอแล้วค่อยสไลด์ขา
ฝั่งนั้น
สไลด์คอ
ไอ้ฝั่งนั้นมันเขินกันใหญ่เลยอะ
อีกท่าหนึ่งมันเป็นสไลด์ขา
ไอ้ฝั่งนั้นมันเขิน
เฮ้ย
เฮ้ยหัวเราะ
กันใหญ่เลยอะสตองอะ
หมวก F
ขำข
เอ้ยไม่มีหมวกไม่มีตัว F นี่หว่า
ไอ้นี่หัวเราะ
<laughs> ท่าสองครับ1 2 3
บอกจีนแดง
เขาเรียกว่าหมวกก๊อปหมวกก๊อปจีนแดงเนี่ยอัน
เอ้ย ดี
จีนแดงบอกจีนแดง
เนี้ย
เฮ้ยเขาไปยืนบนหัวเราอ่ะ
ำ
เกินไปหรือเปล่า
ไอ้หนุ่มนี่ไม่รู้ซะแล้วไอ้หนุ่มนี่ไม่รู้ซะแล้ว
ท่าสามครับ 1 2 3ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกอะไรไหม ไม่ทันดู
นี่เจอท่าสามใครไม่รู้
ฝั่งนู้นไอ้สองคู่นั้นมันดูไม่สนใจเราเลยอะ
ใครไม่รู้เฮ้ยจังหวะ
เป็นไงโคตรพร้อมอะครับทุกคนท่าสี่ครับ1 2 3ท่านี้น่าจะพร้อมกว่านะ เด้
เฮ
เดี๋ยวเนี่ย
้
ไอ้พ่อเอ้ยเอาอยู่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 
เสียดเสียเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขายี
ปาด
เอ้ยมัน
ปาดคอ
คอคืนเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่ม
เชื่อกัน
เฮ้ยสู้
เดี๋ยวรู้กันท่านี้เดี๋ยวรู้กัน
เออ
ไปครับท่าต่อไป 1 2 3
อ่า
ครับ
เอ
แค่นั้นแหละ
ไอคนนี้มาแอคกับเราด้วยเหรอ
โคตรเอา
เฮ้ยให้หัวใจเฉยเมื่อกี้เชือดอยู่เลย
เฮ้ยให้หัวใจด้วย นี่เป็นไงข้างหลัง
เขาเชื่อเสร็จแล้วเขาให้หัวใจด้วยนะเมื่อกี้
หมวก F แต่ลืมอักษรตัว F ติดไว้บนหมวกแบบนี้ก็ไม่เอา
เขาเรียกว่าหมวกจีนแดง
เฮ้ย
ท่าต่อไปครับ 1 2 3นี่ท่านั่งกินน้ำชาผม
รับมาทุกท่าเลยเพื่อน
ขอช่อง
ก็เอามาแล้วครับ
เฮ้ย
ที่หนึ่งรับยาช่องสอง
ทำไมไอ้สองคนนั้นเขาดูจีบกันไม่สนใจเราเลยวะคุณโฟ
ขอแอด
ขอแอค
มันมาแล้ว
เฮ้ย
ขอแอค
มาแล้ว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 
มาละเฮ้ยผู้หญิงมาแล้วผู้หญิงมาละ
มาแล้วมา
กูญาติโชว์แล้ว
ไม่ตึง
แล้ว
บอกแล้วไม่ตึงเอ้ย
เฮ้ยท่าต่อไป
เฮ้ย
เอาเรื่อง
ครับ 1 2 3ท่านี้ผมจะให้นี่ทีมงานผมกดก่อนเลยพอขึ้นบูย่าปุ๊บ
แล้วก็
แล้วผมก็จะ
กดเลยแกน
แน่
เด้
ยัง
อย่าง
เป็นไง
ไงล่ะ
เอาอ่ะ
มาเป็นทีมครับ
โอ้ยนี่มันมาปวดอ่ะแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ย ใคร
เฮ้ย
ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยไม่เท่าไหร่
มา
เยล
ไม่เท่าไหรู่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไอ้หนุ่ม
นี่
ไม่เท่า
ไม่เท่า
เดี๋ยว
ไหร่
ไหร่ไม่เท่าไหร่
เจอท่าใหม่ผม
เฮ้ยธงหายพี่โฟให้เขาอีกธง
เจอ เจอเจอเอ้ยไปชงหาย
ปักอีกธงดิปักอีกธงดิ
นี่
ต้องให้เขาอีกธงแล้วแหละนี่
เอาดิเออ
เอ้ยสไลด์ขา
ไม่เท่าไหร่
ท่าสองสไลด์ขาโชว์เข้าหน่อย
เอ้า
หนึ่งสองสามเอ้าเสียชีวิตไปหนึ่ง
เอ้า เอาพี่ปังไปไหนนี่
ไปต่อได้ไปต่อได้
หนึ่งหนึ่งเปล่าอ๋อทำไม
ไม่เป็นไรไปต่อเลย
ใครใครใครไหวไปก่อนเลยอยู่ดีๆไอ้ปังหลุดมาจากไหนไม่รู้นี่
เราไปต่อได้
หนึ่งหนึ่งเปล่าทำไมคนท้าหนึ่งหนึ่งเอ้ยห้องที่แล้วผมก็เจอคน
เยอะเยอะจัดเลยช่วงเนี้ย
ตกใจเสียงปักธง
เย
รับ
เย
่
แอร์
็ด
เอาพี่โฟไปดิพี่โฟจัดดิ
เอ้ย คนนี้จะให้ผมรับแอดอย่างเดียวเลยวะตั้งแต่ผมปักธงมาหนึ่งหนึ่งได้เลย
เขาจะหนึ่งหนึ่งอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ครับหนึ่งหนึ่งมันแบบเจอบ่อยอ่ะเบื่อพี่มัน
ไอ้เปล่า
เบื่อเนาะเออเล่นมันเบื่อเนี่ย
เบื่อนะ เบื่อนะเจอหนึ่งหนึ่งแล้วเบื่อ
ไอ้เปล่ารับดี
หนึ่ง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 เอามาให้ผมเคลียร์มาหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยรับแอดเขากัน
เอ้ย
ไม่เอาดีกว่าไม่เอา
หนึ่งหนึ่งอ่ะเยลู
เฮ้ย
ไป
แบบเปลี่ยนชื่อล่องหนแบบเปลี่ยนคอนเทนต์เลยไหมแบบเปลี่ยนชื่อล่องหนไปลุมแม่ง
เฮ้ย <laughs>
ไม่มีบัตรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมาออกมากันเฮ้ยเขาเอาจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยเขาเจ้าจริงเหรอ
เดี๋ยวดูกันนะไม่รู้ว่าเขาเอาจริงไหมน่ะทางมา
บ่อยจัดเลย
จะส่งใครไปพี่ปังนะ
อยากให้ก็ได้ไหมได้ได้ได้
แล้วแต่ได้หมด
พี่ปังไปเดี๋ยวนี้โปรโมทพี่ปังกันเต็มตัวไอ้สัตว์
ใช่
ไอ้ฝีมืออย่าเต็มตัวจัดอ่ะ
พวกกูไม่เล่นนานไอ้เหี้ยแม่งกูไม่มั่นใจฝีมือ
เขาบอกว่า รีบอ๋อ
เฮ้ยเขาบอกว่ารีบบอก
จะเอาเวลาไป
ใช่ครับเวลาเป็นงานเป็นงานนะครับสุดหล่อ
ไม่ได้เก่งแต่เกิดพ่อสอนให้เด็กไม่ใช่พี่นะหมายถึงมันอ่ะ
<laughs> จริง
จะเปิดอย่างเดียวเลยแม่ง
ตามน้ำเลยดูดิมันจะใส่อย่างเดียวเลยมันเอาสุดจริงมันเอาสุดจริงไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเล่นตัวดำดีกว่า
อาดัมไม่มี skill นะ
ไม่เป็นไร
จะไหวไหมอะวิ่งอะไอ้เหี้ยไม่วิ่งโคตรช้า
เล่นเชิงเอาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นโดด
เออได้อยู่
เฮ้ยมานะรอเข้านะ
ไม่
Okay.
ได้
อีกครับ
เฮ้ย
ผมไกด์นี่จะพากผมไกด์นี่จะพากผมแบบ
ผมจะไปดูผมจะไปดู
ตลกตลกฮาฮาตลกตลกฮาฮาเงี้ย
เอ้ยมันปิดไอ้นี้ในคอมอ่ะต้องเข้าเลขห้องอ๋อครับ
ไม่
รอกันนะรอเขาส่งเลขห้องมากัน
เพราะว่ามีแววผมหลุดนะเนี่ยทำไปเล่นไปเนี่ยเลขห้องอ่ะบูสแต็กมันเป็นอย่างเงี้ยมันกำกำยังไงก็ไม่รู้
มาดิเอยบอกว่ามาดิ
กำเหมือนผู้นำประเทศเลย
7607890ไปเข้าชมนะ7607890รหัส99 7607850รหัส99เข้ายัง
เข้าไปแล้วผมเข้าไปแล้ว
ดึง คนแรก นี่นะครับจะส่งตัวแทนจากบ้านหนองกึม
เฮ้ยจริงบ้านหนองตาโฟวะนี่ ขนมปังบ้านหนองตาโฟส่งเข้าประกวด
<laughs> ดึงคนแรกเลยครับ พอดีไม่ค่อยลงมือเองอะครับ
อ่า
เฮ้ย
<laughs> จริงมาเฟียเขาใช้ลูกน้องเฮ้ยไม่ใช่อันนี้บ้านหนองตะโฟ
มาเยอะอันนี้มาเยอะ
ส่งเข้าประกวด
อันนี้มาเยอะครับ
นี่เหรอฮ่าใช่สีหนุ่ม
ใช่ เฮ้ยพร้อมแล้วกดเลยครับสุดหล่อ
ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกมันสุดหล่อผมบอกผมเนี่ยพร้อมแล้วกดเลยครับผมสุดหล่อ
มาตาแรกพี่โฟคิดว่าไง
อาดัม อาดัมบอลล็อก
เปิดตีมไหมครับ
พี่โฟ
ระดับบอลล็อก
โฟเปิดได้ใช่ปะ
มาครับตาแรกใส่กระเป๋าเหมือนจะยังบักอยู่เหมือนเดิมตา
ใช่ใช่กระเป๋า
ใช่
แรกซื้อแต่หมวกเลยเหรอปกติ
มันบ้า
เอ้
ไม่รู้
เราต้องซื้อ
ยเขาซื้อ
อ่ะเขาอ่ะ
เกราะแล้วนะ
หมวกมากันเลย
ซื้อหมวกมากันมัน
มันได้
ช่วยได้เหรอ
ไหมนี่
กันทำไมยังไงมันก็ตายอยู่ดี
เม็ดเดียวก็ตายอยู่ดีนะใช่
เม็ดเดียวตายนะเม็ดเดียวตายนะ
เดเดเดมาดูพี่น้อง
ได้เขาไหวไหมเนี่ยเขาซื้อหมวกมานี่
ต้องรอดูก่อน เดี๋ยวเขา
ผมดูได้ผมดูได้พี่โฟผมดูได้ไม่เป็นไร เนี่ยเข้ามาในเกมแล้ว เฮ้ยเวอร์
เรียบร้อย ไม่ได้เอา skill มาด้วยเป็นไง
มาดิ
เนี่ย
ไปหนึ่ง win ก่อน
ไอ้หนุ่มนี่ซื้อแต่หมวกไม่ได้กันอะไร
วิ่งโคตรช้า
มาว่ะเปิดตาสองลูกซองควงเลยเหรอได้เหรออย่างเงี้ย
เขาหวั่นไหว
เขา ซื้อหมวกไงเมื่อกี้
ไม่เขาอาจจะเก่งลูกซองก็ได้เฮ้ยไม่มีไอวอล
เฮ้ยไม่มีไอเขาไม่มีไอวอลด้วยเฮ้ย
มา
ไม่เตรียมตัว
ผมน้อยวออ่ะถือว่าให้ มาเอาไปครับมาเอาไป
โอ้โหเราซื้อลูกซองไม่มีไอ้โว้โห
เฮ้ย ครับ
เฮ้ย
ยั
โอ้โหตัวพังตัวพัง
งอยู่
เฮ้ย
ตัวพังเฮ้ย
ผมบอกแล้วเข้ามาลูกซองอ่ะ
เฮ้ยเวอร์
ลูกซองเข้า
ลูกซองเขาเอา
เกมนี้
มา
จัดเลยนะลูกซองเขาเอาจัดเลยนะผู้ชายคนเนี้ย
มันเวอร์ เกมนี้มันเวอร์
เอาเยอะอ่ะผู้ชายคนเนี้ยเขาเอาเยอะ
เวอร์นะคนเนี้ยเอาจัดเอาจัดอ่ะดูดิ ดูดิเย้
เฮ้ย เป็นไง
เย้เอาจัดอ่ะ
เฮ้ย
เย้
เฮ้ย
เย้แม่ง
1 2
ลูกซองเข้ามาอยู่นะลูกซองเข้า
เวอร์
เอาจัดอ่ะเอาจัดอ่ะ
มาอยู่นะผู้ชายคนนี้
ลูกซองเข้ามาตึงจัดซองเข้ามาตึงจัด
นี่แอคด้วยเป็นไง
บอกเลย
เย้แอคด้วยแอคด้วยเป็นไงเป็นไง
แอคด้วย
หันหน้าด้วยว่า
แอคด้วยแอคด้วยไอ้หนุ่ม
เฮ้ยหัวเราะด้วย
หัวล้อหัวล้อ
เฮ้ยมันต้องงี้เลย
พี่ปัง
อะ
ยอมไม่ได้ไหมนี่มันแอคอ่ะมันหัวล้ออ่ะผมไม่ยอมอ่ะมันหัวล้ออ่ะมันไม่ยอมอ่ะ
ว่าไง มันทำอะไรมันแอคแบบไหน
แล้วก็ยังไม่โดนอีกนะ
ยิงไปอีกเม็ดหนึ่ง
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ยิงไปอีกเม็ดหนึ่งวิ่งมาทำไมเนี่ย
วิ่ง
เอาหัว
ตรงตาม
ตรงเลยวิ่ง
มาเสิร์ฟเลยเนี่ย
ที่นัดหมายเป๊ะตรงตาม
ตรงเลย
เรียกได้ว่าเอาหัวมาเสิร์ฟเลยเมื่อกี้โบ๊ะเรียบร้อย
ที่นัดหมายเป๊ะทุกอย่าง
อะไรของคุณครับคุณลาเดสเอาหัวมาสบ
เนี่ยอยู่ในเนี้ยมันพลาดไม่ได้เลยฮะพลาดปุ๊บโดนบูลลี่เลยอย่านะอย่าเลยอย่าพลาดเลยนะอยู่ในเนี้ย
สายฟรีทั้งตัวจริงนะครับดูจากการแต่งตัวแล้วก็น่าจะรู้ skill ไม่เอามา เฮ้ย
ตายไม่ตาย
เฮ้ย
ใช่มนุษย์ละเฮ้ย
เออ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เป็นไง
มันไม่พันยามันมียาไว้ทำไมนี่ขอ
คนนี้
เช็ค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 ก่อนเช็ค
เฮ้ยจริง
เช็ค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 ศพว่าตายจริงหรือเปล่านะ
เช็คเช็ค ไม่ตายเดี๋ยวมันจะลุกขึ้นมาผมใจเอา
เราไม่ตั้งใจเจตนาซ้ำศพนะครับทุกคน
เมื่อกี้หมวกพังมาแล้วนะฮะเมื่อกี้หมวกพังมาแล้วเมื่อกี้หมวกพังมาแล้ว
คืออยากจะรู้ว่าตายจริงหรือไม่ตายนะครับเมื่อกี้
อ้อมกูก็อ้อมเอาไงอะเอาไงอะ
ไม่จบไม่สิ้นนี่
อ้อมอ้อม
นี่
นี่
ไง
อ่ะ
เป็นไง
อยู่ดีๆเข้าโซนมากะว่าจะแอคสักหน่อยฮะ ทำไมต้องมีคนมาท้าด้วยวะ
ยากนะฮะ ใช่เจอบ่อยจัดฮะน่าเบื่อมากเลยฮะเจออย่างนี้เจอบ่อยมาก
จริงๆอยากจะแอคแบบของมีมันต้องแอคไง
เฮ้ย
โดดอย่างช้าเลย
วิ่งช้ามาก <laughs> เพราะไม่มี skill
ใช่ใช่โดดแบบจะโดดทีแม่งโคตรช้า
เดี๋ยวตายนี้ถ้าเกิดผมยิงเขาได้ผมลองเช็คเขาอีกรอบเดี๋ยวเผื่อเขาจะไม่มีชีพจรเนี่ย
ตายเฮ้ยไม่โดดเลย
โอ้โหไม่โดน
เฮ้ยชักกระสุนตาย
แม่สกอร์สวยนะฮะเนี่ยมาแบบ6-2เลยทีเดียวพี่ปังเขาโยกหัวไงอาจจะเป็นแรปเปอร์ก็ได้นะ
เฮ้ย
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 ผมพันยาอยู่คุณเห็นไหมนี่คุณยิงผมนี่ตีเลย
มันใช่เลย เอ้ยเขาย่อให้อยู่เขาย่อให้อยู่เขานิสัยดีเขานิสัยดีเขานิสัยดีนิสัยดี
อ๋อโอเคเขาถือว่าเขามีมารยาท เขาถือว่าเขานิสัยดีแต่ที่ผมทำมันไม่ดีเลยนะที่ไปเนี่ยไปเช็คชีพจรเขาอะ
<laughs>
ผมทำเกินเหตุไอ้นี่มันไม่ดี
เป็นเราเองอ่ะที่ไม่ดี
ใช่ใช่ใช่ แน่แน่โค้งหลังก็ไม่บอกเราเนี่ยเราร้ายกาจจริงๆเลยนะเนี่ย เออเขายืนต่อยไอ้วอ แล้วเขามีใจนี่
<laughs> ที่ต่อยวอนี่คือมีใจนะฟัง
ไอ้เฮ้ย
โอ้ยโอเค
เรา
<laughs>
หัวเราะพี่บัง
โอ้มันยืนขำ
ดูดิหัวเราะด้วย
ยืนขำผ่อนไพ่ ยืนขำ
วิ่งมายิงเลยยิงเลยยิงเลย
โบ๊ะ ยังโบ๊ะยัง ยากว่ะ
เฮ้ย
นี่ไงสวย
นี่ไงยืนขำไงยืนขำไงเราอะ
ยืนขำผมมันยืนขำผม
เรามายืนขำไงเปิดก๊อตเลยทีเดียวเชียวนะ
เดี๋ยวดูสกอร์ เรียบร้อยฮะไม่ได้ใส่ skill ตัวละครมาด้วยแล้วก็ชนะเป็น 6-3 แล้วกันเพราะว่ายิงตัวไปตัวหนึ่งโอเคครับผม
7 6-2 เขาก็ยิงตัวเหมือนกัน
<laughs> ก็ยิงตัวเหมือนกันไป
กับทินกับทิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วัยรุ่นทำอะไรนี่อุปกรณ์หรือเปล่า
วัยรุ่นทำไรนี่อุปกรณ์หรือเปล่า
กลางค่ำกลางคืนไม่นอนเดี๋ยวตำรวจไปตรวจนี่อย่าโลกนะ
กลางค่ำกลางคืนไม่นอนเดี๋ยวตำรวจไปตรวจนี่อย่าโลกนะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีหน่อยครับ
เมื่อกี้ผมซ้ำศพผมไม่ได้เจตนานะผมแค่เช็คชีพจรกลัวคุณตื่นมาเล่นกับผม
เมื่อกี้ผมซ้ำศพผมไม่ได้เจตนานะผมแค่เช็คชีพจรกลัวคุณตื่นมาเล่นกับผม
โทษครับโอเคครับผมขำๆสนุกสนุกเล่นกันขำๆครับ อุ้ยห้องนี้คนเยอะเนี่ยทำไปเล่นไป14คน
ฮะ
เยอะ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 
แค่มีสาวๆมา
ได้ได้อยู่
ไหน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 เดี๋ยวผมขออนุญาตแอดคุณสักทองไว้ก่อนนะครับแล้วนอกเกมเจอกันนะครับ
ดูด้วย มายังมายัง
เอ้ยใจเย็นใจเย็นคุณปัง
อ้าว
ผมหิว ต้องมีสตินะ
1 2 3เนื้อคู่ด้วยเย้ดู
เย้เด้อ
<laughs> เจอกันปุ๊บเนื้อคู่เลย
เจอกันปุ๊บเนื้อคู่เลยแสดงว่าเนื้อคู่กันหมดเลยนะนี่
เฮ้ยเขาล่อนขาว่ะเขาล่อนขาว่ะท้ายสองครับ
เฮ้ยแล้วก็มี
1 2 3นี่สไลด์ขากลับไป
นี่เอาคืนนะเอาไปให้มาก็เอาคืนไป
เอ้ยอีกรอบอีกรอบ ท้ายสองนะ 1 2 3เขาเจอเรารอบ
เจอรอบสอง
เฮ้ย
สองอ่ะเอ้ย
เฮ้ยกดผิดพี่โบ
<laughs>
พี่กดผิดนั่นนี่
ถูกแล้วเมื่อกี้บอกว่าท้ายสองไงท้ายสามครับ 1 2 3
เอาเหรอ เมื่อกี้ทำอะไร
เฮ้ย
นี่
ใจต่อ
ใครอย่ามั่ว
ผมก็ยังไม่ได้นอนผมก็หลอนๆกันตามไป
สวยโคตรสวยอะ
ข้างหน้าทะเลาะกันละล่าสุด
เจสเขามาเหมือนกันป่ะเฮ้ยเขาเอาเหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังเฮ้ยท้ายสี่
เมื่อกี้ท่า
ลอง
1
เดียวกันเลย
ดูสิ
2 3นี่ท่าเชือด
ท่านี้ก็จะมีแบบ
ท่าเชือดท่าเชือดเยลูเขามีเชือด
เฮ้ยเขาเอามาเหมือนกัน
เฮ้ยเขาเหมือนเราไหมเนี่ยท่าต่อไป
เขาเอามาเหมือนกัน เขา
เหมือนกันทุก
ครับทุกคน
ก็มา
ท่าเลยไหมนี่
1 2 3
ตามไหมนี่
เฮ้ยเขาเอาปักธงมาไหมเนี่ย
ยาก
นี่
เฮ้ย
ยากยากไอ้หนุ่มยากอันนี้ยากอยู่อ่ะอันนี้ยากอยู่อ่ะ
เขา มา
ถ้าเขาเอามาก็ดีสิ
แอดมาด้วย
ปัก
ไม่มี
แซลมอน
หัวใจเลยแทงมาแทงกลับแทงมาแทงกลับเลย
<laughs> แทงมาด้วยกัน
ให้หัวใจแทน
เฮ้ยเราไม่มีหัวใจอ่ะท่าต่อไปครับ1 2 3
เรามันมาเฟีย
นี่กินน้ำชา
คิวเลยอ่ะคิวเลย
มาเฟียมันไม่มีหัวใจอยู่แล้วเฮ้ยเอาแล้วกูวิ่งไปไหนอะ
<laughs>
<laughs>
เห็นสาวไม่ได้เลยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เห็นสาวไม่ได้นะคุณปังคุณอ่ะไม่
ท่าต่อไปครับ
แม่เหล็กนะ
ได้เลย
1 2 3นี่
เห็นสาวไม่ได้เลยจะใส่สาวอย่างเดียวเลยด้วย
ท่าเหยียบบูย่าครับ แล้วผมก็ เซลฟี่ไปหนึ่งดีนี่
นี่
นี
ไง
มีทองเหมือนกัน่เอ้ยหันข้างหลังหน่อยหันข้างหลังหน่อยหันข้างหลังหน่อย
โคตรเอา เฮ้ยข้างหลังเขาไม่เห็นข้างหลังเขาไม่เห็น
กดท่าแอคนะ
ข้างหลังเขามองมันนัวเลยอะข้างหลังอะ
กดท่าแอคนะ1 2 3 เจ เยลู
เฮ้
งงเลยธงมีสองอันเมื่อกี้
เอาจ้า
เอ้ยทงกันเดียว
ทำไมเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะเขาจะน่าจะสนใจผู้หญิงมากกว่านั่นน่ะ
เมื่อกี้อยู่ฝั่งหลังกัน
ตึง เย่
เราไปผลักต่อหน้าเราไปผลัก
ตึง
มาเงียบๆแล้วนะคะคนดัง
ต่อหน้าไหม
เฮ้ยคนดัง
เฮ้ย คนเนี้ยผู้หญิงเข้ามาเงียบ
เราเจอคนดังนี่
ตึง
ตึงแล้ว
คนดัง
แล้วพี่ดำ
พี่ดำเฮ้ยเขาบอกว่าเราพี่ดำอ่ะจำได้เลยเนี่ยบูลลี่กันปะเนี่ย
เฮ้ย
ปาดคอมาปาดคอมาพี่โฟ
ปาดคอยเหรอ
ปาดคอเลย
ปาดดิปาดเลยปาดเลย
เฮ้ย
อย่ามุมเขา
ปาดไหม
หรือพี่จะปักอ่ะ
จำได้
ปาดไหมปาดไหม
จะปาดหรือจะปัก
มันอยู่กันครบสูตรเลยฟ้าดำ
ทำเป็นไม่รู้จักก็ได้
ทอง
เอนะ
โอเค
ออกไปเหอะขอละโอ้โห
เอาเฮ้ยเขาไล่เลยเฮ้ย
โอ้โห
เอ้ย
เขาไล่เร็ว
เฮ้ยปาดคอหนึ่งสองสามทีแรกผมกะจะไม่ปาดแล้วแต่นี่ยอมไม่ได้นี่นี่
มาด
เยี
เขาไล่เราเลยเขาไล่เราอะดูดิ
เนี่
นี่เป็นไง
เฮ้ยหัวเราะด้วย
แดงร่วม
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
แดงร่วมวง
เฮ้ย
ไอ้หนุ่ม
แดง <laughs> แดงมีท่าเราแดงร่วมวง
เออ แดงร่วมวงมาเถอะ
นี่
แดงบอกเป็นทีมงานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพไหมเนี่ยคนเนี้ย
หาจากไหนไม่ได้แล้วคนนี้ มีครบทุกท่าเลยที่เรา
เราไม่สู้คนนะ
ไม่สู้
มา
ตึงเกิน
คนนะ
เฮ้ยสาวหนีเลยเห็นไหม โอ้ทำให้เขาจบใจ
ไม่เป็นไรคุณโฟเดี๋ยวผมเคลียร์ต่อเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลต่อเอง
เฮ้ย
ไอ้อะมันต้องผมสิมันต้องผมสิ
งั้นเรามาเล่นไอ้ ดำสี่คน
มันต้องผมสิคุณไม่ได้นี่
เฮ้ย
ไม่ได้
มันต้องไอ้
ภาพนี้เ
คุณต้องมาอยู่
ดำสี่คน
ฮ้ย
กับผม
ผมว่าภาพนี้มันคุ้นๆนะ
คนนี้ผมจองแล้วนะ
เฮ้ย
อย่านะความเป็นคุณ
อย่าเอาขึ้นนะอย่าเอาขึ้นนะภาพแบบนี้
บอก
เฮ้ย
วันนี้ผมจองแล้วนะ
เฮ้ย
อนาคตต้องให้เป็นภรรยาเฮ้ย
เฮ้ย
เขาเลือกคนนั้นโอ้ไอคนนั้นน้อยใจละ
ได้โปรด
500K
500K ดังตรงไหนเขาบอกใครอะ
ตรงไหน
500,000 500,000 500,000 500,000
500,000K ดังตรงไหน
500,000 ใครคือ500,000อ่ะใครอ่ะ
คนไหนอะคนไหนพี่มาเมื่อกี้
คนเนี้ย คนผู้หญิงอ่ะ
เออเฮ้ยเขา500,000ตักตอกเปล่าเขาตักตอกเปล่าเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
เล่นตักตอกเปล่า
เฮ้ย
มันจะตึงไปเลยเหรอ
เขาไปดาวตักตอกกันอ่ะ
หรือว่าเขาจะเป็นดาว TikTok ครับคนนี้
หรือจะเป็นดาวทวิต
เฮ้ย
เอาไปดีกว่าไม่ยุ่ง
เฮ้ย ทวิตต้องสีฟ้านะไม่ใช่สีม่วง
มาเรื่องนี้เราจะไม่ยุ่งไปเอาต่อไปเอาต่อไป
<laughs>
เอ
ตาแรกยังไม่เริ่มเลยพี่จะไปท่าที่สองเหรอ
เฮ้ยเขามาต่อยอะไรเนี่ยคนนี้เฮ้ยจราชนข้างหลังว่ะ
เฮ้ย
เยลือนี่ขอแล้วอ่ะท้าย
มีแต่หนุ่มหล่อมีแต่หนุ่มหล่อพี่
เดี๋ยว
สองครับหนึ่งสองสามสไลด์ขาโชว์ไปหนึ่งที
เดี๋ยว เดี๋ยวผู้หญิงสักฟ้าเจอกับผมข้างนอกนะครับผมแอดไปแล้วเด้อ
เอ้ย ไวเกิน
เอาทุกห้องเลยนะนี่
เอาสุดจริงคนนี้ท้ายสามครับหนึ่งสองสามเอ้ยแล้วผู้หญิงไม่ย่อเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ยเจอท่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่จะพี่โจ๊กเกอร์มันนี่จะเอาทุกอย่าง
นี้หน่อย เฮ้ย
ใจเย็นดิ
รักแล้วท้อหม้อดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
จับรวม
ยัง
เฮ้ยเข้ามาเป็นแก๊งเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เท่าเราไม่เท่า
พร้อมกันเฮ้ย
มันกดตามนี่หว่าลื
เอาไงนี่
เฮ้ย
ม
เอาไงนี่
เชือดก่อนเชือดก่อนเชือดนิ่มๆก่อนเชือดให้เขานิ่มๆก่อนไป
โอเค มา
ท่าต่อไปครับหนึ่งสองสามนี่เราต้องเชือดไปก่อนครับ
ได้
เย่เลยมาเป็นแก๊ง
มาเลย พวกเขาทำแบบโคตรสวยอ่ะดูดิ
หัวขาวหัวขาวหัวขาวไม่เต้นกับเขาหน่อยแล้วน่ะ
ท่าต่อไปครับหนึ่งสองสามเฮ้ยใครว่าชื่อ
เราต้องจัดละ
มาดิ
108ท่า ทำคลิปกัน
ทำคลิปกัน
ได
185
้เฮ้ย
คุ้มอยู่นะ
ได้ครับ
นี่ นี่ให้เขาแอคด้วยเขาเข้ามาสุดว่ะเขามาสุดอ่ะ
ได้ครับ มาท่าต่อไปครับ 1 2 3เดี๋ยวเนี่ยกินน้ำชาไปกัน
เออเขามาสุดว่ะ
สนใจนั่งกินด้วยกันไหมครับ
อุ้ยแต่ว่าคนก็เยอะนะห้องนี้ขนาดตอนเช้าดูดิ
เยอะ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 
เยอะแบบมาท่าต่อไปครับ1 2 3คนก็ยังเยอะนี่185แอดผมมาแล้ว
โอ้โห
เซลฟี่ไปครับ
ไปแรงแกน
นี่
อย่าเพิ่งดิ
เจลูเฮ้ย
แค่นั้นแหละ
ไปต่อแถวไหมไปต่อแถวไหม
ได้ได้ได้
ต่อแถวเขาไหมล่ะ
ต่อแถวแอค
ได้ได้
ได้นะ
ต่อแถวแอค
ไอ้สักทองออกไปดิสักทองออกไปดิไปยืนข้างผู้หญิงออกไป
เอ้ย
โอ้มันไม่ถอยให้อ่ะ
เดี๋ยวแล้วทำไมคนไปยืนที่ธงอ่ะจะไปต่อแถวแอคกันไหนบอกทำคลิป
จะชิดิ
ไม่เหมือน
นี่ไง
ผมว่า
ที่คุยกันไว้เลย
นี่ไงนี่ไง
เขาไม่ยืนที่ตรงเลยอ่ะ
เดทเดทเดทน้องรักผมสิงเขาแล้วเห็นปะ
เดี๋ยวนะต้องต่อแถวกันนะปะเนี่ย
อ่ะเขา ต่อ
เออ
ไหนคนไหน
อยู่ข้างหมดเลย
ต่อแถวกันต่อแถวกันเอ้ยใครมีท่าตำนานอ่ะคนไหนมีท่าตำนานอ่ะให้คนนั้นกดอ่ะ
จะเต้นอ่ะ คนไหนจะเต้นอ่ะ
ใครมีท่ากดหน่อยครับอ๋อเฮ้ย
ต้องนั่งไหมเนี่ยต้องนั่งไหมเนี่ยแต่เดี๋ยวก็น่าจะนั่งกันนะ
อ่ะแล้วเขาไม่กดท่าล่ะ <laughs> สวย
ทำไง
สรุปคือไม่ได้กดท่าตำนานนะใช่ไหม
แล้วเรามายืนออกกันทำไมตรงนี้เนี่ย
<laughs> สุดยอด
ใช่เราไม่ได้กดท่าตำนานละ
แล้วเรามายืนเอากันสรุป
เฮ้ย ทำไมคน
เฮ้ย
เฮ้ย
น้อยจัง
เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้ยมันใช่เหรอมัน
โป
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไอ้นี่โปไอ้นี่โปไอ้นี่โป
เออ
นี่เราเจอ
พระเจ้าช่วย
พระเจ้าเหมือนกันเราเจอกันละ
ช่วยทอด
กูเจอพระเจ้า
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
พวกกันพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
พวกเดียวกัน
โอ้โห
โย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 
สุดยอดเลยลูกเพีย
เฮ้ย
โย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 ใส่เขาโยใส่เขา
คิดว่าเป็นสนามกีฬาแล้วไงวะ
เฮ้ย
มันชวนแข่งวิ่งมันชวนแข่งวิ่ง
เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยขอดูชื่อหน่อย
มันชวนแข่งวิ่งอ่ะ
โปเก้าโอ้
เพื่อนเพื่อน เพื่อน
โป 93567
เพื่อน
สอนวิ่ง4x100แบบนี้หน่อย
บอกเขาไปดิสอนวิ่งหน่อย
ผมจะเอาวิ่งหนีตำรวจ
สอนวิ่งหน่อยเออนั่นแหละ
เออ
สอนวิ่งหน่อยครับ
จะเอาวิ่งหนีตำรวจ
เอ้ย
เฮ้ยดูพี่เขาว่าไงรู้ว่าเขาเป็นจอห์นวิกวะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ดูดิ
ใช่พี่เหมือนจอห์นวิกเลยนะ
จอห์นซีน่าเปล่า
มานั่งทำไมโป
โป
เฮ้ย
เฮ้ยเขาบอกตรงๆว่าโป
อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยเหรอ
หน่อย เฮ้ย
เออ
ขอหน่อย
งั้นเดี๋ยวผมมานะครับคุณซีโฟเดี๋ยวผมไปเคลียร์กับผู้หญิงคนนู้นก่อน
ได้ไหม เฮ้ย
ผมว่าผมต้องได้เบอร์แล้วแหละ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แบบนั้นก็เอาเหรอ
เขาจะให้หรือเปล่าเนี่ย
เขาน่าจะ คุณแบบเนี้ยผมว่าเขาให้แน่พี่
เฮ้ยเขาน่าจะสอนวิชาจอห์นวิกให้เรานะ
ใช่ใช่
โอ้
เฮ้ยบิน
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
มันไม่ใช่มนุษย์แล้วแบบเนี้ย
เออก็ไม่ใช่พิมพ์เลยนี่ว่าไม่ใช่มนุษย์นี่
ไม่ใช่มนุษย์แล้วโอ้
เฮ้ย
เทพเจ้าเทพเจ้าจริง
เอาเรื่อง
ไม่ใช่มนุษย์แล้ว
นี่แหละนี่แหละครับ ที่มาของคำว่าไม่ใช่มนุษย์
เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน
เอาลงมาแล้ว
ก็รู้ว่า
โอ้เขาทำมาดีอ่ะ
ขนลุกเลยอ่ะ
โอ้
เขาโปล็อกหัวนี่
เห็นปุ๊บขนลุกเลยอ่ะ
เดทน้องเดท
ว่ะ
เดทเมื่อกี้
เฮ้ยคนนี้
พี่โฟลองพิมพ์ไปดิพาแบกแรงหน่อย
เฮ้ยเธอได้นะพาไปเล้งหน่อย ไปปักธงให้เขาดูก่อนปักธงให้เขาดูก่อน
เออว่ะแปลกเลย เฮ
นี่นี่นี่ปักธงเฮ้ย
้ หนุ่ม
มีเปล่าถามเขาดิว่าทำเสกหน่อยบอกเขาเสกหน่อยเสกธงหน่อยเดี๋ยวผมบอก
ระวังนะบอกให้เขาเสกเดี๋ยวเขาปักสองมือนะเว้ย
พา ลง
เสกทุ่งหน่อย ดูว่าเขาเสกได้ไหม
พาลงแรงหน่อย
เดี๋ยวเขาปักสองมือเลย
น่าสนนะนี่น่าสนพอดีเดี๋ยวนี้ฝีมือดอมไงต้องให้โปรแบก
แกนโปรแบกนี่แหละ
นี่
แกน
จอห์นวิกไหวอ่ะ
เงียบกิ๊บ
เงียบกริบเลย
ดูชื่อ
กำลังขึ้นว่าโดนแบนเปล่า
นี่ชื่อช่องเฮ้ยเซลฟี่กัน เอ๊ะ หรือว่าเขาบินไปแล้วแหละ
อ๋อหรือว่าเขาบินจริงหรือว่าเขาบินออกจากเซิร์ฟเลย
ล่องลอยไปใน อวกาศไปเลย
ไอ้พวกโปรเนี่ยถ้ามันเปิดฟังก์ชันเยอะๆมันจะบินนะ
พาไปลงแรงหน่อย หรือว่าเขาเสกธง
หรือว่าเขาเสกธงอยู่
กำลังหามอดเสกสมบัติ
อย่าบอกนะว่า
เสกท้องเข้าท้องป่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
อันนั้นมัน
เอออันนั้นมันคนละอันกันอันนั้นมันคนละอันเราจะไม่พูดถึง
<laughs> อันนั้นมันเสกควายเขาท้องวะ
เออโอเคแสดงว่าเขายังใสๆอยู่คุณโบนี่เอาแล้ว
อ้าว
หายหลุดไปปิดคลิป
หาย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปที่ได้รับชมเมื่อสักครู่นี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับถ้าชื่นชอบทีมงานของผมคนไหนก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ฝากร้านอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่คุณลาเดสเลยครับ
สวัสดีครับผมเดทนะครับก็ stream เพจเดทนะฮะฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ผมขนมปังนะครับ stream เพจ VC ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็นิชี่นะครับก็อย่างที่บอกไปก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ครับผมโปรที่ผมได้ไปเจอมาก็เป็นโปรจริงๆนะครับกดโซนมาตอนเช้าก็มาเจอโปรผมก็เลยอัดมาให้เพื่อนๆดูนะครับช่วงนี้ก็โปรเยอะก็ระวังกันด้วยนะครับกลัวแต้มลบกัน
ใช่ครับ เรื่องนี้
<laughs> ยังไงก็
นี่เป็นเรื่องจริง
อย่าเล่นเลยดีกว่าครับเพื่อสังคมที่ดีของเกม Free Fire เรานะก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้พวกเราทั้ง4คนต้องขอตัวลาไปก่อนจุ๊บๆรักทุกคน
บ๊ายบายครับเจอกันครับ
นี่